เคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องมานะครับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวไก่ตันนะครับทุกคนในราคาที่ ห้าสิบ wallet นะครับหรือว่า ห้าสิบ บาทนะครับ ก็ ผมก็ ไปทำการซื้อมานะครับ แล้วผมจะไป ขายหรือว่าแจกดีให้ทุกคนลอง comment มานะครับ ถ้าหากว่าถึง ถ้าเราติดตามเดี๋ยวผมซื้อมาแจกเลยแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรีวิวก่อนเลยนะครับ ก่อนทุกคนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้า map เลยละกันมาละคนดูก็ความ ping ผมก็ร้อยกว่า แต่ว่าห้าสิบบาทได้ผลเสือเฮ้ยโปร โอ้เจอโปรด้วยคนดูแม่ง มันยังมีอีกหรือว่าโปรอ่ะตัดมาที่การรีวิวของเราดีกว่า สิ่งแรกที่เราจะได้นั่นก็คือ ได้เป็นเผ่ามนุษย์ วี สาม นะครับในรหัสนี้แล้วก็เป็น หมัดคาราเต้ แล้วก็ผลเสือ mastery เต็มด้วยนะครับคนดูแล้วก็เป็นดาบนะครับ ก็ mastery ก็เต็มด้วย แล้วก็กีตาร์บุ๊กด้วยครับคนดู โอ้โหแม่งสุดเลย กีตาร์บุ๊ก งบห้าสิบบาทคนดู ว่าอยากให้ผมแจกหรือว่าให้ผมซื้อมารีวิวดี เอาเป็นว่าถ้าครบ ห้าร้อยผู้ติดตามเดี๋ยวผมซื้อมาแจกเลยนะครับคนดูก็เดี๋ยวเราไปดูของข้างในมาเลยสามสองหนึ่ง เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ดูผมได้ดิสมอเรือโอ้โหแม่งห้าสิบบาทได้สมอด้วยเหรอ คุ้มไปไหมเอาดิ เอาดิ เอาดิ โอ้โห ขอด้วยตอนนี้โทรศัพท์ผมก็จะพังแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูผลนะโหมียามะ มีเรนโกคุโอ้โหผมว่าก็คุ้มอยู่นะห้าสิบบาท มีคาบูชะโอ้โห คุ้มไปไหนคนดูคิดเอา ผลสไปเดอร์ โหกระจกอีกโอ้โหโอ้โห Dark Fragment อีกนะครับคนดู ดูดิ เอาล่ะคนดูก็ถ้าใครอยากให้ผมแบบ รีวิวอะไรหรือว่าเล่นอะไรก็สามารถ comment ได้ครับทุกคน เหมือนเดิมนะถ้าหากว่าคลิปนี้ถึง ถึง ห้าร้อยผู้ติดตาม ห้าร้อยผู้ติดตามนะ ผมจะซื้อมาแจกคนดูเลย โอเคครับก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ไอ จี ผมนะครับถ้าครบสามร้อยติดตามเดี๋ยวแจกสอง ไอ ดี เลยนะครับคนดูฝากกดติดตามด้วยครับ